น้องหมีเนย
อุ้ย
จากร้านชื่อดัง Butterbear ค่ะ
เราเคยไปบุกที่ร้านกันเขากันแล้วนะจำได้ไหมเออฮอตมาก
เราเคยไปกันแล้วนี่ตอนนี้โด่งดังเป็นซุปตาสาวสุดๆเลยแล้วก็มีซิงเกิลออกมาด้วยนะคะ
ครับ
กับเพลงฮิวใจ
โอ
และอ้ยากจะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่น้องหมีเนยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วย
โอ้โห
หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอ ไม่เคยเจอน้องหมีเนยให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนได้ข่าวว่าไม่ตายไมค์ด้วยนะ
เออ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  เหรอฮะ
ใช่
โอ้โห
เขาได้มีการถามถึงนะคะ เรื่องของการจัดแฟนงานแฟนมิทติ้งไงของน้องหมีเนยว่าน้องหมีเนยเป็นยังไง
ครับ
มีคนมาเยอะรู้สึกยังไงบ้างน้องก็บอกรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะเห็นแฟนคลับมารอก็รู้สึกปลื้มใจเพราะว่ามัมหมี่ทุกคนน่ารัก
<laughs>
ตื่นเต้นเนี่ยจนใจหล่นตุ๊บไปเลย
คือ ยิ่งกว่าศิลปินเกาหลีแล้วอะตอนนี้คือแฟนคลับมากันแบบโอ้โห
คือ คือฮอตมากสุดๆ แล้วก็ยังถามถึงเรื่องของการที่มาขึ้นโชว์แสดงในงานนี้อีกด้วยนะคะ
เออ ครับ
ก็บอกว่าหนูตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณมัมหมี่ทุกคนจริงๆนะคะ นอกจากนี้ยังมาโชว์สเต็ปสุดน่ารักของเพลงฮิวใจ แล้วก็ถามถึงเรื่องหัวใจกับหนุ่มอาโปว่าสุดท้ายแล้วอะไรยังไงเป็นพี่ชายคนโปรดเหรอคะน้องหมีเนยอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูลีลาการให้สัมภาษณ์ไม่ตายไมค์ของน้องหมีเนยกันหน่อยค่ะ
เออ อ้า ว
ซิงเกิลต่อไปจะมาหรือยังน้องเนย บอกไม่ได้บอกไม่ได้เออเลยจดชื่อ เออโปเป็นพี่ชายคนโปรดอันนี้จริงไหม จริงเหรอเออ เขาชอบแกล้งใช่ไหมพี่โปชอบแกล้งใช่ไหมเราโกรธไหมเราโกรธไหม เออต้องง้อยังไงถ้าพี่โปมาง้อต้องง้อยังไง พาพาไปกินเหรอ พาไปกินเหรอ
นี่โชว์สเต็ปเพลงฮิวใจนะคือต้องบอกว่าไม่ตายไหมเพราะว่านักข่าวเนี่ยยิงคำถามอะไรไปเธอตอบได้หมดเลยนะคุณผู้ชมแบบมี
โอ้โห เออ ครับ อืม
react มีแบบยกไม้ยกมือตอบคำถามตลอด
<laughs> ดังกว่าเดิมแน่นอนนะงานนี้
ไม่ตายไหมจริงๆ
ไม่ตายใหม่จริง